ที่อยากจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ต่างๆของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย
ค่ะ
ลูกหลานที่ติดมาเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะได้รับการศึกษาตามการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทยแต่ใครที่อยากจะเรียนสูงกว่านั้นไม่มีสิทธิ์นะคะแล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นสังคมเหมือนกันคุณทันพิสิทธิ์ไปติดตามเรื่องนี้มาค่ะ
เสียงเพลงประกอบการเล่นอะคูเลเล่ของเด็กสาวชาวเมียนมาสะท้อนให้เห็นถึงการใช้ภาษาและมีวัฒนธรรมร่วมกับคนไทยอย่างกลมกลืน มีนาเข้าเรียนในระบบการศึกษาไทยมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดศรีสุทธารามจังหวัดสมุทรสาคร เด็กสาววัยสิบหกปีคนนี้มีความฝันอยากเป็นหมอเพื่อกลับไปรักษาคนในประเทศของตัวเอง
หนึ่งถ้าสมมติทางอำเภอจังหวัดสมุทรสาครให้สัญชาติไทยแล้ว หนูก็สามารถเรียนต่อได้ แต่ถ้าสมมติเรื่องมันยังไม่ถึง พ่ออาจจะทำพาสปอร์ตให้ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสุทธารามบอกว่า เรื่องการเรียนต่อในมหาวิทยาลัยของเด็กต่างด้าวคนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเนื่องจากโรงเรียนมีการออกเลขสิบสามหลักรับรองสถานะบุคคลต่างด้าวให้แต่ปัญหาน่าจะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายในการเรียน
เขาน่าจะเข้าได้นะถ้าถ้า
โดยที่ไม่มี
อันนี้ให้ต้องให้ครูศึกษาก่อนนะ
อืม
เพราะครูยังไม่ได้ศึกษาลึกไปถึงตรงนั้นเนื่องจากว่าเด็กพม่าเนี่ย เขาเพิ่งคือ step ของเราในเด็กที่จบพม่าที่ที่เป็นพม่าแล้วเรียนจบยังน้อย
ครูของมีนายืนยันว่ามีนาเป็นเด็กเรียนดี และที่โรงเรียนก็มีเด็กชาวเมียนมาเรียนหนังสือร่วมกับเด็กไทยในสัดส่วนเกือบครึ่ง ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจชุมชนมหาชัยนิเวศในเขตอำเภอเมืองสมุทรสาคร พบเด็กๆเมียนมาอาศัยอยู่ในชุมชนจำนวนมากซึ่งหลายคนก็อาจไม่ได้โชคดีอย่างมีนา ข้อมูลจากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุนะครับว่าในจังหวัดสมุทรสาครมีเด็กต่างด้าวที่อยู่ในระบบการศึกษาเพียงแค่ สามพัน คนครับแต่ว่าข้อมูลจากโรงพยาบาลสมุทรสาครระบุว่าในแต่ละปีนั้นมีเด็กต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทย ในโรงพยาบาลแห่งนี้มากถึง สองพัน คนนั่นหมายความว่ายังมีเด็กเอกจำนวนมากครับที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาของไทย จากมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระบุชัดว่าต้องการสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กต่างด้าวและเด็กไร้สัญชาติเข้าเรียนในโรงเรียนของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานยอมรับว่าการเคลื่อนย้ายของแรงงานเมียนมาที่ไม่เป็นหลักแหล่งส่งผลให้ลูกหลานของแรงงานกลุ่มนี้ต้องออกจากระบบการศึกษาทั้งยังเห็นว่าสิทธิการศึกษาของเด็กต่างด้าวไม่ควรจำกัดเพียงแค่การศึกษาขั้นพื้นฐาน
ตัวมาเรียนได้ แต่ถ้าเด็กยังอยู่ในระบบอยู่ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมี สนับสนุนการศึกษาเป็นเรื่องของการเรื่องของทุนการศึกษา หรือว่าเรื่องของการให้สิทธิพิเศษว่าถ้าเด็กเรียนต่อเนื่องเนี่ยตัวนี้น่าจะมีหน่วยงานทางการศึกษาเนี่ยคุ้มครองว่าเออเขาเป็นเด็กนักเรียนอยู่นะหรือว่าเป็นอะไรต่างๆเพื่อจะได้ให้เขาศึกษาได้ได้ตามที่สิทธิทางการศึกษาที่เขาต้องการครับ
ตัวแทน แอล พี เอ็น มองว่าจำนวนการเกิดของเด็กต่างด้าวในไทยที่มีแนวโน้มสูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่องบประมาณสนับสนุนด้านการศึกษาของภาครัฐจริง แต่การศึกษาของเด็กข้ามชาติกลุ่มนี้ก็จะส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขา รวมถึงการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ ทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัย เนชั่นทีวี รายงาน